สุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาล และนานเทอญ ผมจะนับนะ1 2 3ทุกช่วย
มาได้มาถวายแล้วหน้าตาแจ่มใสกันทุกคนเลยมา
คุณยุทธยา คุณยุทธยาเดี๋ยวเราทำ
ไม่เอาผมเป็นคนเปิดเผยนะผมไม่ใช่คนปิดบัง
เอาพวงมาลัยมาพร้อมพวกเทียนกับสมุนไพร
ถ้าคนปิดบังต้องใส่เสื้อถ้าคนเปิดเผยไม่ใส่เสื้อ
เมื่อวาน คุณเจ้าเลย
ผมไม่ใช่คนปิดบัง
ที่บอกเลยอาจจะพาตัวช่วยเราเลย
เอาเถอะนะทำไปเถอะ ตาสับปะรดมองเห็น ปัตตวีศรีราชามองเห็นหมด ทำก็ดีทำไปทุกอย่าง
ขออนุญาตนะขออนุญาตนิดนะ นี่ขออนุญาตนิดนะ คุณยุทธยาเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคุณยุทธยาเดี๋ยว ช่วยมานี่เลยเนี่ย ถวายคุณเจ้าเนี่ย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุณแม่มานี่นะคุณแม่มาถวายผ้าใหม่นะ เชิญญาตินะครับเราคนมาถวายจะตุใจคนมาจะเกียรติพระคุณเจ้าเชิญพี่เลี้ยงเชิญนะครับเชิญทุกท่านเลย เชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญมานี่เลยเชิญ พี่อันนี้เนี่ยเชิญนี่เชิญนี่คนนึงเชิญเชิญนี่เชิญนี่ เอาตรงนี้เข้าอีกเข้าอีกเอาใครเครียดยังอีก เชิญเชิญเชิญ ขอยัง นะเดี๋ยวก่อนนะผมจะนับนะ1 2 3 3ครับเดี๋ยวกดน้ำรับพรนะพระคุณเจ้า ก็เดี๋ยวจะภาพเอานะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิทาน เอยาตินัง โหตุ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบรรพบุรุษทั้งหลายท่านที่ล่วงลับไปแล้วที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีขอท่านทั้งหลายท่านจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วยเถิด แล้วก็ลงมือ
จันตุสัพพะจาหุ ปจายโน ตา ลันทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ทัสหสัพเพ หิยาติปิเต อัตตลันทาสุขิโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพ หิยาติปิเต พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ทัสหสัพเพ หิยาติปิ สัพพพุทธานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุปโร
วานุภาเวนะสตาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตา สัลขันตุสัพพเทวตา โหยชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัน เกสีเสปะทังวิโปคะเลอวิเส ตังวราพาทังสุโหติตังสุขโตสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาเรสุปทาทินัง วาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินา ปตาวานาลันตาเต ปะทาทิเน เตโหตาภาราปาตาปะเจกานังสยมะ หันตานันตเตเจนะราคัง ธามิสัพพะโส
นะครับมาร่วม พระบรมราชนะครับมาวัดแพรกษานะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นำนาคไปอุปสมบทพระสงฆ์มาวัดแพรกษานะครับวันนี้พระคุณเจ้านะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ รับประทานอาหารตามอัธยาศัย ได้เลยนะครับทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ